และไอ้ไอ้ไอ้ถังน้ำแชมเปญเป็นยังไงเอาอีกป่ะ
อ๋อที่ที่เขาบอกล็อกสเปกอะถังน้ำแชมเปญเนี่ย
เออ อ๋อดูดูดูที่ถังน้ำแชมเปญเออล็อกสเปคอีกล็อกสเปคนี่ผิดกฎหมายนะ
เอ่อ ดูถังน้ำแชมเปญ ล็อกอยู่แล้วฮะล็อกมานานแล้วด้วยเนี่ยเนี่ยถังน้ำแชมเปญเนี่ย
เออ เออ อ๋อ
มีอยู่สองเจ้าในประเทศไทยที่ทำ
สองเจ้าเอง
ใช่ เนี่ยคือคือข้อมูลนี้มาจากเอกสาร เอ่อข้าราชการในกรมน้ำบาดาลส่งให้หมด ข้อมูลนี้มาจากเอกสาร เอ่อข้าราชการในกรมน้ำบาดาลส่งให้หมดเลย
เออ
เขารู้ว่าล็อกสเปคกันยังไงตรงไหน เขารู้หมดนะครับแล้วก็แล้วก็นอมินีของผู้บริหาร
เออ
กรมเนี่ยคือใครเขาบอกหมด
อืม
ทุนจดทะเบียนห้าล้านบาทแต่รับงานพันกว่าล้าน
โอ้เอ้ยอย่างนี้ได้ไง
นี่ไง มีมีของจริงด้วยมีมีในมีในหลักฐานทั้งหมด
<laughs> เออ เออ
ทุนจดทะเบียนห้าล้านบาทนะครับภายในปีเดียวรับงานพันสองร้อยล้าน
ครับ โอ้โห
ก็ก็เป็นบริษัทของของนอมินีไง
เออ
เนี่ยเขามีหลักฐานทั้งหมดนะฮะ
ครับ
อันนี้ก็อยู่ปปชทั้งหมดเหมือนกันนะ
อยู่แล้วเหรอเอ๊ะหัวหน้าไปตามมากเอาละ
อยู่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขามีพนะภาคผนวดกเนี่ยก็คืองบประมาณทั้งหมดตั้งแต่ปีหกสามถึงหกห้า
ครับ
นะครับว่า
ครับ
มีงบประมาณเท่าไหร่
อืม
ใครได้งบประมาณบ้าง
อืม
ทีนี้เขาส่งให้ผมหมดเลย
ครับ
ซึ่งซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ในกรมนะฮะส่งให้เพราะเขาเห็นความ
ครับ
แบบ เขาเห็นแบบทุจริตกันมากเกินไปอ่ะเขาทนไม่ได้เขาเป็นข้าราชการน้ำดีเขาทนไม่ได้เขาเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอ่ะแต่ว่าเขาไม่ใช่ว่าอยากได้ผลประโยชน์อะไรนะแต่เขาเลยส่งข้อมูลให้ว่าท่านดูหน่อย
ครับ อืม ครับ ครับ
ยังไงก็ให้มันลดลดลงหน่อยที่จริงกรมน้ำบาดาลเนี่ย
อืม
งบประมาณตั้งอย่างที่ผมว่ามันน่าจะได้อีกเท่าหนึ่ง
อืม
มันก็เกิดประโยชน์แล้วนะครับภาคผนวกขอก็คือบริษัทใครบ้างนะครับผมให้ท่านดูชื่อบริษัทใครบ้างเป็นไงบ้าง
อ่า อ่า เออ เออโอ้โหเอาละ
<laughs> มีชื่อหมด
นอมินีแปลว่าตัวแทนเชิด
มีชื่อหมด ตัวแทนเชิดตัวแทนเชิดเขาก็เป็นเป็นที่ปรึกษาที่เขาตั้งโดยกฎหมายด้วยนะเป็นที่ปรึกษาเขาด้วยนะ
เออ อ่า อ่า เอาโอ้โหเวนเอาระเบิดไปก็ได้
เออเป็นที่ปรึกษาตัวเองอ่ะ
เออ
แล้วไปจดเป็นเป็นบริษัทขึ้นมาแล้วมาประมูลงาน
อืม อืม
นะครับแล้วก็ การล็อกสเปคนี่ล็อกอยู่สามที่ก็คือล็อกที่ เครื่องกรองน้ำนะครับ
เครื่องกรองน้ำ
เครื่องสูบน้ำตู้ควบคุมไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่กรมน้ำมันส่งข้อมูลให้ทุกวัน
ครับ
นะผมแม้กระทั่งเขาจะแก้ไขแบบเขาก็ส่งให้
อืม
แก้ก็แก้ไปผมไม่ได้ว่าแต่ว่าที่ผ่านมามันผิดก็ต้องรับผิดชอบไปนะครับฉะนั้น
อ่า
ต้องช่วยกันโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ในกรมน้ำบาดาลทั้งหลายที่ส่งข้อมูลให้ต้องขอบคุณแล้วก็ส่งมาเถอะผมไม่เปิดชื่อเผยชื่อท่านอยู่แล้ว
เราไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิด
ไม่เปิดเผยชื่อเราได้ข้อมูลเราก็จะได้ ไปตามดูว่า เราคนนอกไม่มีทางรู้ครับ
ถูกต้อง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 
ไม่มีทางมีแต่คนในรู้ คนในรู้ฉะนั้นเนี่ยเงินค่าขุดเจาะเนี่ยโอนจากกรมไปไปสิบสองเขตน้ำบาดาลนะมีสิบสองเขตน้ำบาดาล
อืม อืม
โอนมาให้ผอ.
และทอนคืนมาเท่าไหร่
เออ
ผมรู้
โอ้โห
ผมรู้ว่าทอนคืนมาเท่าไหร่สุดท้ายไอ้ผอเนี่ยเอาไปให้ลูกจ้างไปทำเบิกตามความเป็นจริงครับ
อืม อืม
เบิกตามเบิกตามค่าเบี้ยเลี้ยงค่าเดินทางอย่างที่ว่า นะครับอันนี้นะมันมันมันกลายเป็นว่าเหมือน
โอ้โห
เหมือน เราเป็นกรรมาธิการงบประมาณเรารู้เรารู้ทั้งรู้ว่าแบบนี้มันไม่ได้แต่ก็ดันทำเดี๋ยวนี้ก็ยังทำอยู่
อืม อืม
ตรวจเลยเอาจริงจังเลยสุ่มตรวจก็ได้ในประเทศไทยนี้สุ่มตรวจเลยเอาที่ไหน
เออเออ
อธิบดีบอกมาและท่านกับผมไปด้วยกัน
ไม่ได้ไปไอ้นี่ผมชอบมากเลย
อ่าไป
จำจำเรื่องสนามบินสุวรรณภูมิได้ไหมก็เถียงกันอยู่นั่นแหละ
ครับ ครับ ครับ
ว่าทุจริตไม่ทุจริตผมก็ไปตอนนั้นเป็นประธานกรรมาธิการคมนาคม
ครับ
ก็บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่หรอกเขาต้องบอกต้องเอาทรายแม่น้ำ
อืม
ชาวบ้านเขาบอกมันใช้ทรายขี้เป็ดไอ้นี่มันใช้ไม่ตรง เจาะครับ
นะจอดู
ผมเจาะผมเจาะดูแล้วเอากล้องไปถ่ายหมดเลย พอเอาขึ้นมาแค่นั้นนะครับ
ติด
เป็นลมเป็นลมมันน้ำถึงได้ท่วมเพราะทรายขี้เป็ดน้ำไม่ผ่าน
เป็นลม น้ำไม่ผ่าน
เออเนี่ยต้องอย่างนั้นไอเนี่ย
อืม
เดี๋ยวผมจะทำให้เป็นแบบนี้ให้ได้เลย
ใช่
แล้วเราไปเจาะโดยที่ว่า ไปพร้อมกันเลย
สุ่มกันเอาเอาเอาที่ประเดี๋ยวสุ่มไป
เออสุ่มกันเลย สุ่มเออ
ถ้าไปถ่ายกันอย่างนี้แล้วก็นัดกันไปอย่างนี้ผมว่าเขาจะดูช่องเยอะเลยเอาวันนี้จะไปดูตรวจน้ำบาดาลกันนะ
เออ เออเออ
แต่ไม่ใช่กรมน้ำบาดาลเป็นคนชี้นะ
เออ
ผมจะเป็นคนชี้เอาที่ไหนซูมเอาไง
เออ
ผมไม่รู้ว่าตรงไหน
ผมบอกตามดูช่องสิบสามวันนี้เราจะไปเจาะ
อ่า
แต่เราจะไปเจาะตรงไหน
อ่า
รู้กันหน้างานเลยเออเอาคอยเลยสมมติบ่ายเออบอกบ่ายสามโมงเจาะขึ้น YouTube แม่งเลย
รู้กันหน้างานเลยเออ เพราะมันมีทุกจังหวัดอยู่แล้วครับ มีทุกจังหวัด มีทุกจังหวัด
เออ
มีทุกจังหวัดอยากให้ไปตรวจ
ไลฟ์
สามารถติดตามรับชมคลิปอื่นๆผ่านทาง Facebook YouTube TikTok ดรอนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม